ยังอยู่ที่สีน้ำเงินค่ะ
ค่ะ
คุณรู้จักรถฟอร์ดน้ำเงินในตำนานไหมคะ
โอ้โหเขาบอกพฤติกรรมหลายอย่างมากหลายครั้งหลายคราว
เขาบอกใครเป็นคนอรัญต้องรู้จักฟอร์ดน้ำเงินดีพฤติกรรมคือปาดหน้าแซงซ้ายแซงขวาส่ายไปมากระทืบเบรกคือทำทุกอย่างที่ไม่ควรทำบนท้องถนนล่าสุดมาอีกคลิปแล้วค่ะ
เฮ้ยคนแก่
เฮ้ยแกนี่แหละนี่แหละ ฟอร์ดในตำนาน นี่ไงมันเอาแล้วเนี่ย ขับรถคนตีนเนี่ย ตามมานานแล้วรถคันนี้ คนอารันก็รู้จักกันดีไงไง ไง ไง ไงแก๋วอ่ะ
เออ จริงเปล่า
ยอดเลย แน่นอนแน่นอนลูกพี่ ได้ยินเสียงบีบแตรยาวมากูรู้เลยเห็นฟอร์ดปุ๊บใช่เขาละ
เป็นไงคะ
ก็ตามเสียงพากย์ในคลิปเลยค่ะบีบแตรยาวมารู้เลย
เห็นฟอร์ดสีน้ำเงินมาปุ๊บอ้าวแน่นอนใครยังไม่รู้จักฟอร์ดน้ำเงินในตำนานวันนี้ได้รู้จักผ่านรายการไทยรัฐนิวส์โชว์แล้วนะคะนี่แหละค่ะเขาบอกคนอรัญเขารู้จักกันดีสร้างตำนานสร้างวีรกรรมได้ไม่หยุดหย่อนก่อนหน้านี้เนี่ยสร้างจนได้ชื่อตำนานฟอร์ดน้ำเงินมาเป็นวีรกรรมด้านลบล้วนๆนะคะคนเนี่ยพอเห็นคลิปนี้นะเขาแห่กันเอาคลิปที่เคยเจอมาแชร์โพสต์ต่อกันในคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าคุณอยากเจอฟอร์ดน้ำเงินในตำนานคุณต้องไปวิ่งถนนสายอรัญญประเทศวัฒนานครที่สระแก้วขับได้กวนประสาทจริงๆเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ
ใช่เลย
กวนประสาทยังไงบ้างเขาบอกบางคนขับอยู่ดีๆปาดหน้าเสร็จแล้วก็ขับส่ายไปส่ายมาขวางถนนไม่ยอมให้แซงแล้วก็ขับซิ่งด้วยความเร็วสูงบางคนโมโหพยายามจะตามไล่บี้แต่ฟอร์ดน้ำเงินมุดเก่งค่ะมุดซ้ายมุดขวาจนคนอื่นตามไม่ทันแต่พอตามทันนี่ไปไหนละ
เนี่ยเดี๋ยวตามคลิปเนี้ย มุดไปมุดมาส่ายไปส่ายมาเห็นไหม
มุดขวาออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีคนที่เขาตามทันเหมือนกันแต่พอตามทันเป็นยังไงรู้ไหมคะกระทืบเบรกกลางถนนค่ะ
ค่ะ เอ้า
โอ้โหเกือบชนท้ายนะเป็นเรื่องกันไปอีกนะคะยิ่งถ้าโดนใครบีบแตรใส่เนี่ยนะคะโอ้โหเหมือนกระตุกเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งของคนขับอ่ะ เป็นหนักเลยทีเนี้ยเร่งเครื่องปาดหน้าขับส่ายยั่วโมโหแล้วสุดท้ายจบด้วยการซิ่งหนีนะคะล่าสุดมีคนแคปทะเบียนรถเอาไว้แล้วก็ส่งไปที่เพจสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศเลยค่ะซึ่งแอดมินเพจเนี่ยบอกเลยว่าใครมีคลิปฟอร์ดน้ำเงินในตำนานคนนี้นะส่งให้ตำรวจเลยจะได้รวบรวมเอาผิดให้ได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้กำกับการสภ.อรัญญประเทศสั่งการลงมาแล้วนะคะให้สารวัตรจราจรสภ.อรัญญประเทศไปตรวจสอบเลยฟอร์ดน้ำเงินในตำนานคนนี้เป็นใคร เบื้องต้นเนี่ยไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิดก็เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยมุ่งหน้าไปทางอำเภอวัฒนานครนะคะคือขับออกจากอรัญญประเทศผ่านโค้งประปาบ้านด่านแล้วก็ไปอำเภอวัฒนานครสั่งชุดสืบอรัญญประเทศตรวจสอบแล้วนะคะเพื่อจะเรียกตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
โอ้โหแล้วหลายๆคลิปมันเป็นช่วงจังหวะฝนตกถนนลื่นแล้วก็ยังจะสายไปสายมาปาดไปปาดมาฝากเจ้าหน้าที่จริงๆนะคะไม่ควรจะปล่อยให้มีเหตุการณ์หลายคลิปขนาดนี้
จริงค่ะ
แปลว่า ทำแล้วทำอีกไม่เข็ดไม่โดนจับสักที
คือมันอันตรายกับคนอื่นที่เขาขับรถกันแบบสุภาพเรียบร้อยไง
ใช่ นะคะคุณผู้ชม